สวัสดีค่ะ พบกับก้านใบกิจกรรมบำบัดและคุณครูใบเฟิร์นนักกิจกรรมบำบัดกันนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาพูดถึงในเรื่องของการพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กๆค่ะ ซึ่งพัฒนาการทางด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กๆนะคะ ก็คือการประสานสัมพันธ์กันของกล้ามเนื้อมัดเล็กที่ช่วยในการเคลื่อนไหวมือ นิ้วมือร่วมกับสายตานะคะ ในการหยิบจับสิ่งของต่างๆค่ะซึ่งเด็กๆเนี่ยจะมีพัฒนาการกล้ามเนื้อที่ดีก็จะส่งผลต่อเรื่องอื่นๆนะคะ มากมายเลย แต่ถ้าเกิดว่าเด็กๆเนี่ยมีพัฒนาการทางด้านกล้ามเนื้อที่ไม่ดีล่ะคะ จะส่งผลต่ออะไรบ้าง คุณครูคิดว่าส่งผลต่อ 3 อย่างด้วยกันค่ะ อย่างแรกนะคะก็คือการทำกิจวัตรประจำวันหรือว่าการช่วยเหลือตัวเองค่ะ ถ้าเกิดว่าเด็กเนี่ยมีพัฒนาการทางด้านกล้ามเนื้อที่ไม่ดีนะคะ เด็กก็จะจับช้อนได้ไม่ดี จับแปรงสีฟันได้ไม่ดีนะคะผูกเชือกรองเท้าก็ไม่ได้ ติดกระดุมก็ยากลำบากเห็นไหมคะ ส่งผลต่อกิจวัตรประจำวันค่ะ ด้านที่2นะคะ ถ้าเกิดว่าเด็กเนี่ยมีการหยิบจับการใช้มือนะคะ ไม่ดีเนี่ย เด็กก็จะได้ประสบการณ์น้อย ได้เรียนรู้สิ่งแวดล้อมน้อย ไม่ค่อยได้หยิบจับอะไรใช่ไหมคะ อาจจะส่งผลต่อด้านการรับรู้และสติปัญญาได้นะคะ ด้านที่3ค่ะ อันนี้แน่นอนเลย ถ้าเกิดว่าเด็กเนี่ยมีพัฒนาการทางด้านกล้ามเนื้อมัดเล็ก การใช้มือที่ไม่ดีนะคะเด็กก็จะส่งผลต่อการเขียนค่ะ จับดินสอได้ไม่ดี ลงน้ำหนักมือเบามาก เขียนก็แทบไม่เห็นรอยดินสอเลย เห็นไหมคะว่าส่งผลต่อหลายด้านเลย เราเนี่ยต้องตระหนักถึงพัฒนาการทางด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะยกตัวอย่างนะคะ พูดถึงพัฒนาการทางด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กที่เหมาะสมแต่ละช่วงวัยนะคะ อันแรกเลยนะคะ ช่วง 3 เดือนแรกของเด็กๆค่ะเด็กนะคะจะพัฒนากล้ามเนื้อสายตาในการที่จะมองสิ่งของรอบๆตัวของเด็กนะคะ พอ 4 เดือนเนี่ยเด็กเริ่มเอามือมาจับกันตรงกลางได้แบบนี้ค่ะ พอ 6 เดือนนะคะ เด็กก็จะเริ่มหยิบจับสิ่งของค้างไว้ในมือได้นะคะ ได้อย่างละอันเลย พอ 8 เดือนนะคะ เด็กก็จะเปลี่ยนมือถือของเล่นได้ค่ะ พอ 9 เดือนเนี่ยเด็กเริ่มหยิบจับได้เล็กลงนะคะ ก็จะใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้หยิบของเล็กๆได้นะคะ อย่างเช่นลูกเกดอย่างเงี้ยค่ะ เด็กสามารถหยิบได้แล้ว พอ 1 ขวบนะคะ เด็กสามารถหยิบ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้หยิบของแบบนี้ค่ะ ไปใส่ลงในถ้วยก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยคุณครูยกตัวอย่างจะเล็กเกินไป จริงๆจะต้องเป็นถ้วยที่มีขนาดประมาณนี้นะคะ พอ 1 ขวบครึ่งนะคะ เด็กสามารถหยิบในรูปแบบจีบนิ้วแบบนี้ได้ค่ะหยิบอันเล็กๆเลยแบบนี้นะคะ พอ 2 ขวบนะคะ เด็กสามารถต่อบล็อกสูงได้ 4 ก้อนด้วยกันค่ะ และที่สำคัญนะคะ 2 ขวบเนี่ยเด็กจับช้อนตักทานข้าวเองได้ไม่หกแล้วนะคะ พอ 3 ขวบนะคะ ต่อบล็อกได้สูงขึ้นไปอีกค่ะ ต่อได้ 8 ก้อนเลยค่ะ พออายุ 4 ขวบนะคะ เด็กสามารถวาดรูปคนที่มีส่วนของร่างกาย 3 ส่วนได้ อย่างเช่นนะคะ มีรูปใบหน้านับเป็น 1 ส่วนนะคะ ตาทั้งสองข้างเป็น 2 ส่วน อันที่ 3 อาจจะมีรูปปากอันนี้ถือว่าผ่านนะคะ เด็กสามารถวาดรูปคนได้ 3 ส่วนนะคะ พอ 4 ขวบกว่าๆเกือบจะ 5 ขวบเนี่ย เด็กสามารถร้อยเชือกรองเท้าได้ด้วยตัวเองแล้วนะคะเก่งไหมคะ เด็กๆเนี่ยเริ่มเก่งขึ้นเรื่อยๆเลยเนาะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ลองสังเกตเด็กๆที่บ้านดูนะคะ ว่ามีพัฒนาการตามนี้ไหมนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะยกตัวอย่างของเล่นนะคะ ในช่วงก่อน 9 เดือนนะคะ เราอาจจะใช้ของเล่นที่มีชิ้นใหญ่หน่อยนะคะ หรือว่าของเล่นกุ้งกริ้งที่มีเสียงนะคะ ฝึกให้เด็กเนี่ยหยิบจับนะคะ สิ่งของต่างๆเนาะ พอ 9 เดือนเนี่ยอาจจะปรับให้มีขนาดเล็กลงได้ แต่ว่าต้องระวังเลยนะคะ เพราะว่าของชิ้นเล็กเนี่ยเด็กอาจจะเอาเข้าปากอมแล้วอาจจะกลืนเป็นอันตรายได้นะคะ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยต้องดูด้วยขณะที่เด็กเล่นนะคะ ต้องเล่นอยู่กับลูกนะคะ นอกจากนี้นะคะ คุณครูเนี่ยได้เพิ่มเติมไว้ในคลิปวิดีโอความสำคัญของของเล่นนะคะ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยลองไปดูกันนะคะ ของเล่นเนี่ยมีมากมายเลยที่คุณครูยกตัวอย่างนะคะ นอกจากนี้นะคะ เราต้องดูถึงกำลังกล้ามเนื้อมือของเด็กด้วย ถ้าเด็กเนี่ยมีกำลังกล้ามเนื้อมือน้อย เด็กก็จะหยิบสิ่งของได้เบามาก หยิบไม่ติดมือเลย ทีนี้เราสามารถเพิ่มกำลังกล้ามเนื้อมือได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ดินน้ำมันค่ะ ในการที่จะขยำขยำกำนะคะ นวดแป้งโดก็ได้ค่ะ เด็กๆเล่นแล้วก็จะเพิ่มกำลังกล้ามเนื้อมือได้นะคะ รวมถึงนะคะ ใช้ไม้หนีบก็ได้ค่ะ เพราะเราอยากฝึกเด็กจับ 3 นิ้วแบบนี้ ถ้าเกิดว่าเด็กเนี่ยมีความมั่นคงแล้วก็มีน้ำหนักมือในการจับ 3 นิ้วได้ดีนะคะ เด็กก็จะจับดินสอได้ดี จับช้อนได้มั่นคงนะคะจับ 3 นิ้วแบบนี้นะคะ หรือว่าเราสามารถเพิ่มกำลังกล้ามเนื้อได้ด้วยนี่ค่ะ หนังยางเพิ่มยังไงดีคะ นี่เพิ่มแบบนี้ค่ะ เอามาคล้องมือแบบนี้เลย จะใช้ 5 นิ้วก็ได้ใช้ 3 นิ้วก็ได้นะคะ แล้วก็ฝึกให้เด็กกางต้านแรงกับหนังยางแบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าหนังยางแค่เส้นเดียวเนี่ยน้อยไปนะคะ ก็ใส่เพิ่มเลยค่ะ เป็น 2 เส้น 3 เส้นนะคะ เด็กก็จะมีกำลังกล้ามเนื้อมือในการที่จะกางได้เยอะขึ้นนะคะ อันนี้เด็กสามารถไปประยุกต์ใช้ในการจับกรรไกรได้ดีขึ้นอีกด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะ เราเนี่ยยังต้องดูสหสัมพันธ์การใช้มือของเด็กทั้ง2มือเลยนะคะ เพราะว่าการติดกระดุมอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าการผูกเชือกรองเท้าเนี่ยก็ต้องใช้ทั้ง2มือเลยเนาะ วันนี้นะคะ คุณครูก็มีตัวอย่างของเล่นมาให้ดูกัน อันนี้เนี่ยจะช่วยด้านการ ผูกเชือกรองเท้าของเด็กๆได้นะคะ นี่ของเล่นเขาก็จะเป็นแบบนี้เลย เป็นตัวการ์ตูนมาให้นะคะ แล้วก็มีรูๆมาให้น่ารักมากเลย เราก็จะต้องร้อยตามแบบของเขานะคะ นี่เขาก็จะมีแบบมาให้ค่ะว่าร้อยยังไง อันนี้คุณครูทำไว้นิดนึงแล้วเนาะ เด็กเนี่ยจะต้องใช้ทั้งสองมือนะคะ ในการที่จะร้อยเชือกให้ได้นะคะ แล้วก็ต้องใช้การประสานสัมพันธ์กันของทั้งมือแล้วก็ตาด้วยในการที่จะมองรูแล้วก็ ดึงออกมาแบบนี้ร้อยเชือกให้ได้ตามแบบนะคะ ซึ่งการร้อยขึ้นลงแบบนี้เนี่ยก็อาจจะง่ายหน่อยนะคะ แต่อาจจะฝึกได้ตั้งแต่ 4 ขวบขึ้นไปเลยค่ะ แล้วก็การร้อยที่เป็นกากบาทแบบนี้นะคะ อาจจะยากขึ้นมาอีกนิดนึง แรกๆเนี่ยคุณพ่อคุณแม่อาจจะให้ร้อยขึ้นลงแบบนี้ก่อนแล้วค่อยปรับเป็นแบบกากบาทนะคะ ถ้าเกิดว่าเด็กเนี่ยสามารถร้อยแบบกากบาทได้ เด็กก็จะสามารถไปประยุกต์ใช้กับการผูกเชือกรองเท้าได้ค่ะ ดีมากเลยนะคะนี่ร้อยตามแบบแบบนี้เลย แต่ว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่ไม่มีของเล่นแบบนี้ที่บ้านจะทำยังไงดี คุณครูมีเคล็ดลับค่ะ คุณพ่อคุณแม่นะคะนำกระดาษแข็งนะคะ มาเจาะตาไก่นะคะ ให้เป็นรูแบบนี้เลย แล้วก็ใช้เชือกอะไรก็ได้ค่ะ ให้น้องๆฝึกร้อยนะคะ แรกๆก็ขึ้นลงแบบที่คุณครูบอกก่อนนะ ช่วงหลังๆนะคะ ก็เป็นร้อยกากบาทเลย แล้วคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ค่อยให้ลูกเนี่ยลองไปฝึกทำจริงกับรองเท้านะคะ เด็กก็สามารถร้อยเชือกรองเท้าได้ด้วยตัวเองค่ะ เป็นยังไงคะ พัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กของลูกๆเรา คุณพ่อคุณแม่ฟังแล้วอย่าลืมไปสังเกตพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเด็กๆเนี่ยมีพัฒนาการทางด้านกล้ามเนื้อที่ดีนะคะ ก็จะส่งผลให้ทำกิจวัตรประจำวันได้ดีค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเด็กๆนะคะ ไม่สามารถพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กได้ดี ก็เด็กๆเนี่ยจะสามารถจับช้อนได้ลำบากนะคะ หรือว่าจะจับดินสอก็ลำบากเหมือนกัน ส่งผลทั้งด้านการเขียน การทำกิจวัตรประจำวันนะคะ รวมถึงเด็กๆที่ไม่สามารถใช้งานมือได้ดีเนี่ย เขาก็ไม่ได้สำรวจสิ่งแวดล้อมได้ประสบการณ์น้อย ไม่ค่อยได้เรียนรู้ อาจจะส่งผลต่อการรับรู้และสติปัญญาของเด็กๆได้นะคะ หวังว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะได้ประโยชน์นะคะลองไปสังเกตเด็กๆที่บ้านดูกันนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถส่งข้อความมาหาคุณครูได้เลยนะคะ ทางก้านใบกิจกรรมบำบัดค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ ของเล่นที่นำมาเป็นตัวอย่างวันนี้จาก Media Thailand ค่ะ
ฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้คุณครูใบเฟิร์นด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันในคลิปหน้าค่ะ